รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จีนเป็นประเทศอารยธรรมเก่าแก่และเป็นประเทศที่สำคัญในด้านโบราณคดี เมื่อพูดถึงโบราณคดี ผู้คนมักจะเข้าใจว่าเป็นการขุดค้นใต้ดินหรือใต้น้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้จักและจะต้องระมัดระวังตลอดเวลา แต่ในโบราณสถานซากเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิง ในอำเภอเฟิ่งหยาง เมืองฉูโจว มณฑลอันฮุย ทางภาคกลางของจีนกลับเป็นโครงการโบราณคดีที่อยู่บนพื้นผิวดิน แม้แต่โครงสร้างผังเมืองทั่วเขตซากปรักหักพัง ก็ถูกเปิดเผยเป็นที่กระจ่างแล้ว แล้วที่นี่ยังมีอะไรที่น่าศึกษาทางโบราณคดีอยู่อีกหรือ ความพิเศษที่สุดทางโบราณคดีของเมืองหลวงกลางเฟิ่งหยางของราชวงศ์หมิงก็คือ ที่นี่เป็นเมืองหลวงขนาดใหญ่ที่ยังสร้างไม่เสร็จซึ่งอาจเป็นเพียงหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ เมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิง เริ่มสร้างตั้งแต่ปีที่สองหลังจากจูหยวนจางก่อตั้งราชวงศ์หมิงเมื่อปีคศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า โดยเฟิ่งหยางเป็นบ้านเกิดของจูหยวนจาง ทั้งร่างของบิดาและมารดา ตลอดจนพี่ชายและพี่สะใภ้ของพระองค์ก็ถูกฝังไว้ที่นี่ซึ่งก็คือสุสานจักรพรรดิราชวงศ์หมิงเฟิ่งหยางในปัจจุบันนี้ จูหยวนจางทรงโปรดเฟิ่งหยางอย่างมาก และมีพระราชโองการให้สร้างเมืองอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ให้เป็นเมืองหลวงของจีน นั่นก็คือเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิง หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าหมิงจงตู จากบันทึกทางประวัติศาสตร์พบว่าการก่อสร้างเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิงได้ใช้ทรัพย์สินมหาศาล เกณฑ์แรงงานถึงล้านคน แต่ในช่วงที่กำลังก่อสร้างไปได้กว่าครึ่งทางนั้น จูหยวนจางก็สั่งให้ยุติงานก่อสร้าง และเปลี่ยนใจไปสร้างเมืองหลวงในหนานจิงแทน เมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิง ถือว่าเป็นโครงการก่อสร้างที่สร้างไม่เสร็จที่ใหญ่ที่สุดในสมัยโบราณของจีน เมืองหลวงกลางเฟิ่งหยางของราชวงศ์หมิงดูเหมือนเป็นแผนภูมิกายวิภาคศาสตร์ของโครงสร้างของเมืองหลวงของสมัยโบราณของจีนโดยเฉพาะของเมืองหลวงของราชวงศ์หมิงและชิง แม้ว่าการวางผังเมืองและการก่อสร้างล้วนมองเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งหมด แล้วโครงการก่อสร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จนั้นก็มีคุณค่าทางด้านโบราณคดีด้วยหรือ คำตอบคือมีคุณค่าอย่างแน่นอน ราชวงศ์หมิงได้สร้างเมืองหลวงทั้งหมดสามแห่ง แห่งแรกก็คือเมืองหลวงกลางเฟิ่งหยาง ต่อจากนั้นจูหยวนจางได้สร้างเมืองหลวงที่หนานจิง แต่ถูกทำลายไปในสงคราม ส่วนเมืองหลวงแห่งที่สามที่ถูกใช้งานเป็นเวลานาน และยังได้รับการรักษาบางส่วนมาจนถึงทุกวันนี้นั้น ก็คือกรุงปักกิ่งที่สร้างขึ้นโดยจูตี้บุตรชายของจูหยวนจาง เมืองหลวงกลางแม้ว่าได้ผ่านลมผ่านฝนและถูกทำลายจากกิจกรรมของมนุษย์เป็นเวลากว่าหกร้อยปีแล้วก็ตาม แต่จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงรักษาไว้ซึ่งสภาพของช่วงที่เพิ่งสร้างเสร็จอย่างค่อนข้างสมบูรณ์ ซึ่งนักโบราณคดีได้ค้นพบสิ่งของและเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย เมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิงมีเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร มีกำแพงเมืองสามชั้น คือกำแพงพระราชวัง กำแพงชั้นกลางและกำแพงชั้นนอก ซึ่งเขตพระราชวังมีเนื้อที่ แปดแสนสี่หมื่น ตารางเมตร ใหญ่กว่าวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่งถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางเมตรเลยทีเดียว การวางผังเมือง โครงสร้างของสถาปัตยกรรมในตัวเมือง ถนนหนทาง และระบบระบายน้ำในเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิง ยังคงรักษาไว้ซึ่งสภาพเดิม บนพื้นดินยังสามารถมองเห็นซากปรักหักพังได้บ้าง ดังนั้น ด้วยการค้นหาบนพื้นดิน และประสานกับข้อมูลที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ทำให้สามารถทราบถึงการวางผังเมือง โครงสร้างทางสถาปัตยกรรม และการใช้ประโยชน์ของโครงสร้างพื้นฐานของเมืองหลวงสมัยโบราณของจีน ที่นี่เป็นกลุ่มซากปรักหักพังที่มีองค์ประกอบที่ซับซ้อนและสมบูรณ์แบบ แม้ว่าวังต้องห้ามของจักรพรรดิที่ทำการของรัฐบาล สถานที่เซ่นไหว้บูชา สะพานและสระน้ำ โครงสร้างทางการทหาร สุสานของจักรพรรดิ วัดวาอาราม ชุมชนของชาวเมือง และโรงงานหัตถกรรม ที่นี่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมของมหานครในสมัยโบราณครบทุกอย่าง กำแพงเมือง ประตูเมือง ระบบน้ำและถนนหนทาง ถูกออกแบบอย่างดีเยี่ยม โดยมีพระราชวังอยู่ตรงกลาง ที่พักและที่ทำการของข้าราชการอยู่ในบริเวณโดยรอบ สามัญชนและย่านการค้าอยู่ในวงนอก จัดวางผังเมืองอย่างพิถีพิถัน สะท้อนถึงฐานะอันสูงส่งของจักรพรรดิ
การวางผังเมืองของเมืองหลวงกลางเฟิ่งหยางของราชวงศ์หมิง เน้นความสมมาตรอย่างยิ่ง ซึ่งมีส่วนช่วยในการเรียนรู้และเข้าใจวิธีคิดและปรัชญาของคนจีนในสมัยโบราณ ตลอดจนสุนทรียศาสตร์ดั้งเดิมของจีน
ความสมมาตรก็เป็นหนทางหนึ่งที่สะท้อนถึงฐานะความเป็นจุดศูนย์กลางด้วย เมื่อเทียบกับเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิงแล้วก็จะพบว่าการวางแผนผังของพระราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงปักกิ่ง ตลอดจนทั่วทั้งเมืองปักกิ่ง ก็ล้วนสืบทอดมาจากเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิงทั้งหมด ทั้งยังได้ปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิง แม้จะสร้างไม่เสร็จ แต่เป็นการสาธิตการสร้างพระราชวังและเมืองหลวงของคนรุ่นหลัง สำหรับนักโบราณคดีและนักวิชาการด้านสถาปัตยกรรมแล้ว เมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิงยังเหมือนกับเป็นแผนภูมิกายวิภาคศาสตร์ของโครงการก่อสร้าง เป็นตัวอย่างและการอ้างอิงโดยตรงที่สุดของงานศึกษาวิจัย
โครงการอันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ไม่ว่าในราชวงศ์ใดหรือประเทศใด ก็ล้วนแต่เป็นโครงการที่สำคัญทั้งสิ้น สาเหตุที่ทำให้การก่อสร้างต้องชะงักในช่วงที่ใกล้จะสร้างแล้วเสร็จ ยังคงเป็นปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้
จากบันทึกประวัติศาสตร์ที่เป็นทางการพบว่าเหตุผลที่จูหยวนจางมีพระราชโองการให้ยุติการก่อสร้างคือสิ้นเปลืองงบประมาณมากเกินไป ซึ่งเป็นเหตุผลที่กระจ่างชัดแล้ว แต่การสร้างเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งในหนานจิงไม่ต้องใช้เงินทุนก้อนมหึมาอย่างนั้นหรือ ทำให้เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้จูหยวนจางตัดสินใจให้ยุติการก่อสร้างเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิงจึงถูกคาดเดาไปต่างๆนานามาจนถึงปัจจุบัน แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของจูหยวนจาง ซึ่งไม่มีใครจะล่วงรู้ได้ จูหยวนจางจะคิดอย่างไรนั้น คนรุ่นใหม่คงไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากเกินควรอีกต่อไป เรื่องที่ควรจะตระหนักมากกว่าคือ จะใช้ประโยชน์ซากจากปรักหักพังของเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิงอย่างไร เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซากปรักหักพังเมืองหลวงกลางของราชวงศ์หมิงถูกประกาศให้เป็นอุทยานซากปรักหักพังโบราณคดีระดับชาติหมิงจงตู เริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชม เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึงที่นี่แล้ว จะสามารถเรียนรู้หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสมัยโบราณของจีน จากข้อมูลทราบว่าแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมอุทยานหมิงจงตูมากถึง สามแสน คนเลยทีเดียว
朱元璋คงคาดไม่ถึงว่าเวลาผ่านไปหกร้อยปีคนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์จากเมืองหลวงกลางเฟิ่งหยางของราชวงศ์หมิงอีกครั้ง ซึ่งไม่ได้ทำเพื่อจักรพรรดิแต่เป็นการทำเพื่อประชาชนทั่วไป
ทะเลสาบเฉาหูเป็นทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ห้าของจีน อยู่ทางตอนใต้ของเมืองเหอเฝย มีเนื้อที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ตารางกิโลเมตร มีความลึกเฉลี่ยไม่ถึง สาม เมตร ทะเลสาบเฉาหูเชื่อมต่อกับแม่น้ำแยงซี เป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ เป็นศูนย์กลางทางการคมนาคม และเป็นสถานที่ที่ถูกทหารของฝ่ายต่างๆแย่งชิงกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในใจกลางของทะเลสาบเฉาหู มีเกาะหมู่ซานที่หันหน้าเข้าหาวัดจงเมี่ยวริมทะเลสาบ เล่ากันว่าเกี่ยวข้องกับตำนานพื้นบ้าน ในพื้นที่หลายแห่งของเอเชียกลางก็มีตำนานเกี่ยวกับเปลือกโลกจมลงใต้ดินหรือถูกจมลงน้ำท่วม เล่ากันว่าสถานที่ที่เป็นทะเลสาบเฉาหูเดิมเคยเป็นเมืองแห่งหนึ่ง เจียวหมู่และเจียวกูผู้เป็นลูกสาวก็อาศัยอยู่ที่นี่ พวกเธอรู้ว่าจะเกิดภัยพิบัติจึงรีบแจ้งให้ชาวบ้านทราบและย้ายไปที่ปลอดภัย แต่ตนเองกลับเสียชีวิตตอนน้ำท่วม เจียวหมู่เสียชีวิตแล้วก็แปลงกายเป็นเกาะหมู่ซานที่ตั้งอยู่ในใจกลางของทะเลสาบเฉาหู เพื่อปกป้องประชาชนที่เดินทางไปมาในทะเลสาบ ร่างของเจียวกูและรองเท้าที่ร่วงหล่นของเจียวหมู่ก็กลายเป็นเกาะและภูเขาเล็กๆกลางทะเลสาบ แม้กระทั่งน้ำตาของเจียวกูก็กลายเป็นปลาเงินในทะเลสาบ ซึ่งเป็นอาหารเลิศรสที่หาได้ยากในโลก
ทะเลสาบเฉาหูเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่อันดับที่ห้าของจีน แต่อยู่ในดินแดนของเมืองเหอเฝยทั้งหมด ช่างเป็นโชคดีสำหรับชาวเหอเฝย ไม่ว่าในหน้าร้อนหรือหน้าหนาว ทะเลสาบเฉาหูก็เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการท่องเที่ยว และการพักผ่อนหย่อนใจของชาวเหอเฝยค่ะ
วัดจงเมี่ยวเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดริมฝั่งทะเลสาบเฉาหู เล่ากันว่าผู้เริ่มก่อสร้างเป็นซวนเฉียนหรือซวนกวนจักรพรรดิอูตะวันออก ต่อจากนั้นก็ถูกทำลายและซ่อมแซมหลายครั้ง ในการบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายมีผู้สนับสนุนเป็นคนเหอเฝยนั่นคือหลี่หงจางในช่วงปลายของราชวงศ์ชิง ในช่วงที่เพิ่งสร้างขึ้นมานั้นวัดจงเมี่ยวใช้ในการเซ่นไหว้บูชาเจียวหมู่ ต่อมาเมื่อพุทธศาสนาเจริญขึ้นก็ค่อยๆกลายเป็นวัดพุทธแต่ก็ยังประดิษฐานป้ายวิญญาณของเจียวหมู่และกวนอูอยู่ ความวิเศษที่สุดของวัดจงเมี่ยวคือตำแหน่งของสถาปัตยกรรม วัดจงเมี่ยวสร้างขึ้นบนก้อนหินยักษ์ใหญ่เพียงก้อนเดียวริมทะเลสาบเฉาหู ตั้งอยู่ทางทิศเหนือหันไปสู่ทิศใต้หันหน้าเข้าหาทะเลสาบและเกาะหมู่ซาน สถาปัตยกรรมของวัดจงเมี่ยวสูงใหญ่สง่างามชายคาเชิดขึ้นไป ดูสง่าผ่าเผยกลางแสงประกายบนผืนน้ำทะเลสาบ เมื่อมองจากระยะไกลจะเหมือนกับว่าเป็นมงกุฎฟีนิกซ์ที่สวมใส่อยู่เหนือก้อนหินยักษ์ ในปัจจุบันวัดจงเมี่ยวยังคงเจริญรุ่งเรืองอยู่และยังเป็นวัดที่ได้รับความเคารพนับถือจากประชาชนโดยรอบ ภายในวัดมีสวนดอกโบตั๋นพันปี บ่อน้ำพันปีที่เชื่อมกับทะเลสาบ และกระถางธูปทองเหลืองห้าร้อยปี จะเห็นได้ว่าศรัทธาในพุทธศาสนาได้สืบเนื่องมาจากสมัยโบราณจนถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะเจียวหมู่ที่ชาวประมงทะเลสาบเฉาหูและผู้ทำกิจการขนส่งสินค้าในทะเลสาบเฉาหูต่างเคารพนับถือให้เป็นเทพสำคัญผู้ปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยมาโดยตลอด ผลิตผลทางน้ำจากทะเลสาบเฉาหูและสินค้าที่ขนส่งมาล้วนถูกส่งไปยังท่าเรือฉางหลินเหอ นานวันเข้าที่นี่ก็กลายมาเป็นตำบลฉางหลินเหอในที่สุด ในสมัยสามก๊กเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ปีก่อนนั้นที่นี่ก็คึกคักมากแล้ว โดยเฉพาะเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนข้าราชการชาวอันฮุยที่มีหลี่หงจางเป็นตัวแทนได้เจริญเติบโตขึ้นเป็นกลุ่ม ทหารหวายซึ่งเป็นกลุ่มทหารชาวอันฮุยก็กลายเป็นหนึ่งในกำลังทางทหารที่สำคัญที่สุดของจีนด้วย ความเจริญรุ่งเรืองของที่นี่ได้พัฒนาถึงขีดสุด
ตำบลโบราณฉางหลินเหอในชายฝั่งตอนเหนือของแม่น้ำเฉาหูเริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสามก๊กเจริญรุ่งเรืองในช่วงปลายของราชวงศ์ชิงแม้ว่าเป็นตำบลเล็กๆแต่กลับได้รับฉายานามว่าเป็นเซี่ยงไฮ้เล็กเป็นสักขีพยานของการเปลี่ยนแปลงความเจริญรุ่งเรืองและความเสื่อมโทรมค่ะ
ในช่วงที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดถนนเก่าฉางหลินเหอมีร้านค้าเกือบร้อยแห่งมีลักษณะเป็นอิฐสีเข้มกระเบื้องสีดำและกำแพงสีขาวทั้งหมด รูปแบบเรียบง่ายแบบดั้งเดิม เดินตามถนนจะสามารถมองเห็นสถาปัตยกรรมโบราณร้อยปีตลอดทางแต่ก็ยังมีชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ด้วย กลิ่นอายแบบดั้งเดิมผสมผสานกับวิถีชีวิตสมัยใหม่อย่างลงตัว เปี่ยมด้วยความมีชีวิตชีวาที่ข้ามผ่านกาลเวลา ที่นี่เป็นบ้านเก่าตระกูลหวู ในตำบลโบราณฉางหลินเหอตระกูลหวูเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดและก็ได้ถือกำเนิดบุคคลยอดเยี่ยมหลายคน จากบ้านเก่าตระกูลอูหลังนี้ก็ได้เกิดอูจงซิ่งบิดาแห่งการรังวัดและสำรวจของจีน และอูบังกัวบุตรชายของอูจงซิ่งที่เคยดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการประจำสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีน คุณลุงเหนียวจาไห่เริ่มฝึกการตัดกระดาษตามคุณตาตั้งแต่อายุสิบสี่ปีจนถึงปัจจุบันก็เป็นเวลาถึงหกสิบแปดปีแล้วเขาเห็นว่าศิลปะการตัดกระดาษของตำบลฉางหลินเหอมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เมื่อก่อนถูกใช้ประโยชน์หลายอย่างแพร่หลายอย่างกว้างขวาง เมื่อยุคสมัยพัฒนาก้าวหน้าไปเขารู้สึกถึงความรับผิดชอบและความเร่งด่วนของการสืบทอดศิลปะการตัดกระดาษ เขาจึงตั้งมั่นในการเป็นอาสาสมัครสอนทักษะการตัดกระดาษในช่วงหลายสิบปีมานี้ ในด้านการใช้มรดกตกทอดจากสมัยโบราณให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสมนั้นติ้วจาฟ่านที่อยู่ข้างตำบลโบราณฉางหลินเหอถือเป็นแบบอย่างที่ดี
六甲范ที่ใกล้กับเหอเฝยซึ่งเป็นนครใหญ่ได้อาศัยวัฒนธรรมดั้งเดิมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานสร้างโฮมสเตย์และรายการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมมากมายทั้งหมดนี้ได้อำนวยสถานที่ที่ดีเพื่อพักผ่อนหย่อนใจสำหรับชาวเมือง
ก็เช่นเดียวกับตำบลโบราณฉางหลินเหอหมู่บ้านเลี่ยวจ่าฟ่านได้พัฒนาถึงระดับที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในช่วงระหว่างกลางศตวรรษที่สิบเก้าถึงกลางศตวรรษที่ยี่สิบ ได้ถือกำเนิดบุคลากรดีเด่นมากมายรวมถึงบุคคลสำคัญหลายคน และได้สร้างบ้านเรือนโบราณที่มีขนาดใหญ่จำนวนไม่น้อยยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป เจ้าของบ้านเดิมได้จากไปแล้ว เหลือเพียงบ้านเก่าๆ หลังจากได้รับการบูรณะซ่อมแซมแล้ว กลุ่มบ้านเก่าเหล่านี้ได้กลายมาเป็นสวนหลังบ้านของชาวเหอเฝยไปแล้ว บ้านเรือนเก่าแก่ถูกซ่อมแซมและดัดแปลงเป็นโรงแรมและโฮมสเตย์ รายการบันเทิงที่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่และเด็ก พืชพันธุ์เขตอบอุ่นและเขตร้อนหลายสายพันธุ์ เครื่องประดับที่มีความคิดสร้างสรรค์ ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้คนยินดีมาพักผ่อนหย่อนใจในที่นี่สักช่วงหนึ่ง การสืบทอดวัฒนธรรมก็กลายเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการดึงดูดนักท่องเที่ยวของเลี่ยวจาฟั่น การแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆ เช่น ประวัติศาสตร์ทหารหวย คูปองและใบเสร็จ และของเล่น ก็แสดงถึงร่องรอยและรายละเอียดของเลี่ยวจาฟั่น ตลอดจนตำบลฉางหลินเหอ ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ ตำนานอันซาบซึ้ง ประวัติศาสตร์อันยาวนานและการสืบทอดทางวัฒนธรรม ทำให้การเดินทางในหนึ่งวันมีเนื้อหาที่ค่อนข้างครบถ้วน ขาดแต่อาหารเลิศรสมาปิดท้าย ทำให้รู้สึกว่ายังไม่เต็มอิ่มเลย ในช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ เดี๋ยวหลงจะแนะนำร้านเป็ดย่างหลูโจว ซึ่งเป็นร้านแบรนด์ดังของเหอเฝยค่ะ เมื่อพูดถึงเป็ดย่าง ทุกคนคงจะนึกถึงเป็ดปักกิ่งในทันที แต่เป็ดย่างเหอเฝยก็อร่อยเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีขนมแป้งน้ำมันเป็ดและซาลาเปาซุปน้ำมันเป็ดก็อร่อยมากค่ะ การเดินทางในเหอเฝยครั้งนี้ก็จะสิ้นสุดลงที่ร้านเป็ดย่างหลูโจวกัน เรามากินให้อร่อยและอิ่มกันดีกว่า สัปดาห์หน้าจะเริ่มการเดินทางครั้งใหม่ค่ะ